บุรี
เพชรบุรี
รัตนะ
ค่ะ
อยู่คอนโดไม่ใช่บ้านแบบนี้
เป็นคอนโด
ค่ะ
น้องเลี้ยงมากี่ปีคะ
ตั้งแต่น้อง6 เดือนอะ
6 เดือนจนถึง
จนถึงน้อง3 ขวบ 5 เดือนแล้วก็ล่าสุดกลับไปสิงคโปร์เดือนที่แล้ววันที่30หนูไปส่งเขาที่สนามบิน
อ่า
ที่จริงจะไปด้วยพอดีพาสปอร์ตหมด
อ๋อพาสปอร์ตหมดอายุแล้วมีแผนจะไปอีกไหมคะทำงานได้นานแค่ไหนถ้าทำได้เรื่อยๆมาอีกแล้ว
ค่ะ ก็ทำได้ค่ะ ค่ะ
เป็นคนที่ไหนครับ
เป็น คนแม่สาย
แม่สายเชียงรายเหรอคะ
ค่ะ เชียงรายบ้านอยู่ฝั่งนู้นฝั่งนี้
ค่ะ แล้วทำไมถึงพูดภาษาอังกฤษได้คะ
พอดีเป็นแม่ค้าค่ะ
อ๋อเป็นแม่ค้า
ค่ะเมื่อก่อนขายของตั้งแต่เด็กๆแถวแม่สายนี่เป็นชายแดนเด็กขายของอยู่แล้ว
เป็นชายแดน
ค่ะตะขี้เหล็กแม่สายอ่ะเชียงราย
ค่ะ อันนี้น้องยูจินนะคะลูกสาวที่จะให้เลี้ยงให้ช่วยเลี้ยงแล้วทำกับข้าวเด็กเป็นไหมคะ
ก็เลย ค่ะ ทำเป็นพวกไข่เจียวหรือว่าต้มจืด
อ่า
แล้วก็เออน้องจะกินอะไรอย่างเงี้ยบอกแล้วก็บอกได้
ก็บอกได้ ค่ะก็เหมือนดูแลก็อยากให้แบบว่าอาหารการกินของใช้ทุกอย่างก็ดูแลไปเลยแล้วก็อยากให้พูดภาษาอังกฤษ
ค่ะ ค่ะ
ตลอดเวลาเลย
ค่ะ
ไหนป๊าไปไหนวะป๊าไหนบอกจะมาดูภาษาไง แป๊บนึงนะคะ
ค่ะ
อะไรดูอะไรนะ ป๊าชื่ออะไรนะคะ
ชื่อ ชื่ออันนี้เลยเต็มเต็มที่โซเฟีย
โซเฟียเรียกโซเฟียก็ได้ค่ะน่ารักอ่ะจ้าก่อนเลยจ้าพี่โซเฟียหน่อยจ้า
ค่ะ อ่าเรียกโซเฟีย
ดูไว้ลูกบอกให้ต้องอยู่ด้วยกัน ดูไว้ ไม่ใช่แม่บ้านค่ะเป็นพี่เลี้ยงน้องยูจินค่ะแต่ที่เอามาเพราะว่าอยากให้ยูจินเป็นภาษาก็อยากให้พูดภาษาเดี๋ยวรอป๊าป๊าแป๊บนึงนะคะ อยู่นั่งตรงนี้แป๊บนึงนะ โอเคไหม